น้องๆที่ต่อคิวนะคะ เพื่อที่จะรับจี้รูปหัวใจไม่ใช่ขอไปจี้จี้สร้อยคอรูปอ่าเรียกค่อยเขวเลย อ่ะจี้คอรูปกุญแจเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะรับได้เป็นชิ้นต่อชิ้นต่อคนเลยนะคะ และที่สำคัญใครอยากจะ จับมือจับได้เลยกอดก็กอดได้เลยแต่ว่าขอพองามนะคะ แล้วก็แต่ว่าขออย่าถ่ายรูปเนาะแล้วก็ คือถ้าถ่ายเนี่ยให้เพื่อนถ่ายแต่ว่าก็ต้องแจ้งทีมงานก่อนนิดนึงเนาะเขาจะได้รู้คิวกับเรา แล้วก็ขอให้ถ่ายไปเป็นคนต่อคนต่อคนต่อคนอย่างรวดเร็วเลยนะเพื่อเพื่อให้เพื่อนที่รออยู่ด้านหลังเราเนี่ย ได้เข้ามาถึงคิวของเขาบ้างนะคะ อย่างรวดเร็ว
น้องครับพี่พี่ขอถ่ายรูปนะครับพี่บอกแล้วว่าถ่ายรูปนะครับฟังด้วยสิครับ
ตัวซ้ายบนน่ะเสื้อสีขาวสวยมากมีอย่างที่พี่อาร์ตเขาใส่ในงานเมื่อสักครู่นี้ล่ะ มีไซส์ M กับไซส์ L นะคะ สวยงามเหมาะกับ สุภาพสตรีร่างเล็กๆอย่างพวกเรา เมื่อกี้นี้โหลไปไหนแล้วคะเนี่ยโหลทำบุญของเรา ยังสามารถที่จะทำบุญเพิ่มเติมได้อีกนะคะ น้องที่ได้รับลายน้องที่ได้รับจี้รูปกุญแจแล้วนะคะ ก็ขยับตามๆกันเลยนะคะ
โทษนะครับ คนที่ยืนรอสร้อยนะครับ พี่ขอนะครับว่าไม่ถ่ายรูปและไม่แจกลายเซ็นนะครับ พี่ให้ได้แค่จับมือหรือกอดถ้าอยากจะทำอย่างนี้พี่ให้นะครับ ถ้าอยากจะถ่ายรูปหรือขอลายเซ็นขอหลังตอนจบนะครับ ไม่งั้นมันคนมันเยอะครับ ช่วยช่วยกันนิดนึงนะครับผม
น้องๆที่ มีบัตรอยู่ในมือนี่ให้เตรียมให้พร้อมด้วยเวลาที่จะมารับจี้ที่ซินและก็นัทเนี่ยเราก็ต้องโชว์บัตรแล้วก็มีการเจาะบัตรนิดนึงเป็นหลักฐานว่าเราได้รับบัตรไปแล้วได้รับ จี้ห้อยคอไปแล้วนะคะ